สำหรับปี 2024 นะครับก็เสร็จสิ้นแล้วจบปีแล้วนะครับสำหรับปี 2025 นะครับคิดว่า คนที่ทำงานอยู่ในแวดวงของการบริหารความเสี่ยงคงต้องเริ่มคิดแล้วนะครับว่าจะนำเสนอความเสี่ยงอะไรให้ผู้บริหารพิจารณานะครับสำหรับ Risk in Focus สำหรับ 2025 นะครับก็คือสำหรับความเสี่ยงของปี 2025 นะครับ จุดเริ่มต้นครับของการทำความเสี่ยงของทุกองค์กรเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำครับว่าจริงๆแล้วเราจะต้องมีข้อมูลประกอบกันเนี่ยทั้งหมด 2 ส่วนด้วยกันเนาะส่วนแรกก็คือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยภายใน ซึ่งอันเนี้ยก็จะแตกต่างกันนะครับบางองค์กรอาจจะได้รับผลกระทบนะครับจากเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์หรือว่าเรื่อง geopolitics แต่บางองค์กรอาจจะไม่ได้รับผลกระทบ ดังนั้นเนี่ยปัจจัยภายในนะครับก็จะต้องเชื่อมโยงไปในเรื่องของ direction ขององค์กรด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยนำเข้าประเภทที่1เนาะส่วนปัจจัยนำเข้าประเภทที่2เนี่ยก็คือปัจจัยที่เกี่ยวกับ สภาพแวดล้อมการดำเนินธุรกิจนะครับวันนี้นะฮะผมจะขออนุญาตโฟกัสไปที่เรื่องของเทรนด์ใหญ่ๆที่คิดว่าน่าจะมีผลและน่าจะเป็นความเสี่ยงของในหลายๆองค์กรและคิดว่าปีหน้ายังคงเป็นประเด็นที่ hot topic อยู่สำหรับการระบุความเสี่ยงของปี 2025 ดังต่อไปนี้ครับ ประเด็นที่1นะครับที่เป็น hot issue เลยจริงๆที่อาจจะเอาเข้าไประบุในปี 2025 นี้นะครับก็คือประเด็นความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนครับไม่ว่าจะเป็น Sustainability ESG เนาะหรือว่าจะเป็นเรื่องของ สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงหรือว่า climate change ผมขอรวมเรื่องนี้ไว้ด้วยกันนะครับก็คือต้องบอกว่าเรื่องความยั่งยืนเนี่ยมันไม่ได้มันถูกเปลี่ยนไปแล้วนะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องของการทำความดีอย่างเดียวละ เข้ามาอยู่ในภาคธุรกิจนะครับเพราะว่าอย่าง ในหลายๆประเทศนะครับอย่างองค์การสหประชาชาติเนี่ยก็รู้ดีอยู่ครับว่าในลักษณะของการตอบโจทย์เรื่องความยั่งยืนเนี่ยประเทศไปในทิศทางแบบหนึ่งบริษัทก็ควรจะต้องไปในทิศทางแบบหนึ่งนะครับเราเคยพูดคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของการทำความยั่งยืนแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จครับเพราะว่าบริษัทไม่ได้ให้ความร่วมมืออยู่ด้วยนะครับแต่ว่าถามว่าแล้วมันเป็นความเสี่ยงยังไงครับ อย่างว่านะครับพอเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยหรือเรื่องของ climate change หรือ ESG เนี่ยมันจะเริ่มเป็นเรื่องที่จากเดิมเป็นเพียงแค่ ความสมัครใจนะครับตอนนี้เริ่มมีความเป็นภาคบังคับมากขึ้นละไม่ทำก็ไม่ได้แล้วนะครับและสิ่งที่จะเป็นปัจจัยกระตุ้นอย่างหนักเลยก็คือเรื่องของพรบ climate change ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยในเวลาอันใกล้นี้นะครับตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการ draft อยู่นะครับแต่คิดว่าภายในเนี่ยฮะ 4-5 เดือนนี้เราคงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนและสิ่งที่บอกครับว่านั่นมันเป็นความเสี่ยงได้ยังไงครับผมขออนุญาตโฟกัสไปในมุมของ climate change นะครับ ความเสี่ยงเนี่ย เราจะบอกว่าเรื่องของสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันกลายเป็นปัญหาไปแล้วเนอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำท่วมต่างๆหรือสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปแต่มันจะเป็นอีกความเสี่ยงครับแน่นอนฮะก็คือในมุมของตัว physical risk เนี่ยมันเป็นปัญหาไปแล้วมันเกิดขึ้นแล้วแต่สิ่งที่จะเป็นเหมือนความเสี่ยงจริงๆที่ควรจะต้องกังวลใจคือองค์กร transit ไปไม่ทันหรือที่เรียกว่าเป็นclimate transition risk นะครับสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อต้นทุนทางธุรกิจ จะต้องมีเรื่องของต้นทุนทางคาร์บอนเข้ามาอยู่ใน งบการเงินละ องค์กรที่ใส่ใจกับประเด็นตรงนี้นะครับ เปลี่ยนไปใช้พลังงานทางเลือก ก็ย่อมมีต้นทุนทางธุรกิจที่ต่ำกว่า ดังนั้นองค์กรที่ยังไปไม่ถึงจุดนั้นก็เป็นความเสี่ยงนั่นแหละครับ ดังนั้นเนี่ยประเด็นในเรื่องของความยั่งยืนผมมองว่าเป็นเรื่องที่สำคัญประเด็นแรกนะครับ สำหรับกลุ่มความเสี่ยงที่2นะครับขอหยิบยกประเด็นที่เกี่ยวข้องกับตัวดิจิทัลเทคโนโลยีครับทางด้าน IT เข้ามาเป็นหนึ่งในความเสี่ยงนะครับหลังจากที่เราพูดความยั่งยืนละนะครับสำหรับในประเด็นของดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ยผมแบ่งเป็น3 paradigm นะครับ paradigm แรกเมื่อประมาณสัก 2-3 ปีก่อนหลายๆองค์กรก็จะใช้ความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ digital transformation เนาะองค์กรเรา transit ไปไม่ทันนะครับกับเรื่องของ digital transformation ก็จะเป็นในเรื่องของความเสี่ยงประเภทแรกที่มีการพูดถึงเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับในช่วงของปีที่ผ่านมาครับมีการพูดถึงความเสี่ยงที่เกี่ยวกับดิจิทัลเทคโนโลยีครับเกี่ยวกับในเรื่องของความ sensitive ของ Data เนาะก็สู่ความเสี่ยงที่เกี่ยวกับ Cyber Attack กลุ่มธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจทางด้าน Finance นะครับธนาคารต่างๆ Insurance ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Healthcare ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาข้อมูลเนี่ยเรียกว่าเป็น ทองคำเลยฮะดังนั้นในองค์กรเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกเรื่องของ Cyber ที่จะเอาข้อมูลตรงนี้มานะครับดังนั้น generation ที่เกี่ยวกับ Cyber Security ก็น่าสนใจนะครับสำหรับบางองค์ส่วนตัวที่จะมองไปเพิ่มเติมมากกว่านั้นเลย ก็จะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ AI ละนะครับต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยคนใช้ AI เยอะมากนะครับผมมีนักศึกษา ขีด AI ในการทำการบ้านมาส่ง แต่ต้องบอกงี้ครับว่าถ้าเป็นนักศึกษาทำการบ้านมาส่งเนี่ยภัยมันก็ไม่แรงเท่าไหร่แต่สำหรับองค์กรที่พึ่งพา เรื่องของ AI เยอะๆเนี่ยอย่างเช่นวงการทางการแพทย์วงการธนาคารเราใช้ AI ในการตัดสินใจความเสี่ยงมันจะเริ่มกลายเป็นในเรื่องของความถูกต้องของข้อมูลละเพราะว่าถ้าเรามีข้อมูลเนี่ย ไม่ดีเข้าไป train AI output ของมันก็จะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดังนั้นเราเชื่อถือมันมากแค่ไหนอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับ AI ละรวมทั้งสิ่งที่มันอยู่ในอัลกอริทึมของ AI นะครับเราก็ไม่แน่ใจอีกเหมือนกันว่าเราเชื่อมันได้แค่ไหนหรือบางทีเขาจะเรียกว่าเป็น black box นะครับหรือว่า XAI นะครับ explainability AI เรา explain AI ได้ดีแค่ไหนทีนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่น่าสนใจมากๆเหมือนกันในหมวดเทคโนโลยีครับ ประเด็นที่3นะครับสำหรับความเสี่ยงสำหรับปี 2025 ที่ผมอยากจะให้องค์กรเนี่ยเริ่มโฟกัสนะครับเริ่มได้ยินเสียงบ่นแล้วของ generation gap นะครับตอนนี้เราทำงานกับ gen ที่หลากหลายแล้วเราก็เริ่มเห็นเทรนด์แล้วว่าเดี๋ยวนี้เด็กๆที่จบใหม่ครับเริ่มไม่ได้อยากที่จะเข้ามาอยู่ในตลาดแรงงานแล้วเริ่มประกอบธุรกิจตอนนี้ก็เริ่มเป็นความเสี่ยงที่เกี่ยวกับในเรื่องของการที่ขาดแคลนแรงงานนะครับของบางกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับจากเดิมที่เด็กจบมาก็อยากที่จะเข้ามาทำงานตอนนี้เนี่ยเริ่มมีเด็กที่ไหลเข้ามาในแวดวงที่เกี่ยวกับตลาดแรงงานน้อยละประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความเสี่ยงด้านขาดแคลนแรงงานก็สำคัญสำหรับบางอุตสาหกรรมเช่นกันนะครับรวมทั้งการทำงานที่แกป ของ generation มันเริ่มมีความหลากหลายไอเดียต่างๆแนวมุมมองความคิดการเติบโตการเลี้ยงดูพวกนี้ส่งผลต่อการขาดแคลนแรงงานทั้งนั้นเลยนะครับส่งผลต่อในเรื่องของการทำงานร่วมกันด้วยเนาะไม่ได้เพียงแค่การขาดแคลนแรงงานเพียงอย่างเดียวฉะนั้นประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องคนก็จะแตกต่างกันไปกับความจำเป็นของอุตสาหกรรมนะครับประเด็นนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับผมได้อ่านตัว report จากหลายๆสำนัก ก็เริ่มมีความกังวลใจครับจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนอะเริ่มที่จะต้องมีการเตรียมพร้อมขององค์กร มุ่งเข้าสู่ในเรื่องของการต่อเนื่องทางธุรกิจหรือที่เรียกว่าเป็น business continuity นะครับดังนั้นมุมมองความเสี่ยงก็คือมีความกังวลใจเรื่องการไม่ต่อเนื่องหรือว่าหยุดชะงักของงานธุรกรรมสำคัญ ซึ่งอันนี้เนี่ยปัจจัยนำเข้ามีมากมายเลยครับที่มาเป็นปัจจัยที่ลุกล้ำเข้ามาในองค์กรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภัยการเมือง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคติดต่อสิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องการคำหนึ่งที่สำคัญมากขององค์กรเลยครับคือคำว่า resiliency เนาะคือการกลับสู่สภาพปกติของธุรกิจ ดังนั้นความเสี่ยงนะครับตอนนี้ที่ผม point out ไปในประเด็นสุดท้ายเลยก็คือเกี่ยวข้องกับการสร้างความต่อเนื่องของงานธุรกรรมสำคัญจากปัจจัยภายนอกที่เข้ามา disrupt การทำงานเราครับสำหรับ 4 ประเด็นความเสี่ยงที่พูดไปนะครับแนวทางการจัดการความเสี่ยงก็จะวิ่งเข้า 4-5 methodology ที่เราพูดถึงแนวทางการจัดการเนอะถ้ามันเป็นความเสี่ยงที่เรายอมรับได้นะครับเราก็ให้กิจกรรมประจำที่เราเรียกว่า internal control เนี่ยเขาดำเนินการไปนะครับเราเรียกว่าเป็น acceptance risk บางความเสี่ยงเราอาจจะ หลีกหนีได้หลีกเลี่ยงได้หรือ avoidance นะครับหรือว่าเราจะทำการ transfer หรือทำการ reduce ก็ขึ้นอยู่กับ methodology และความพร้อมต่างๆขององค์กร ซึ่งเป็นวิธีการสากลครับแต่ผมอยากจะไฮไลท์นะครับ2ปัจจัยที่คิดว่ามีบทบาทสำคัญมากๆเลยก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องอื่น นั่นก็คือบทบาทของผู้นำแล้วก็วัฒนธรรมองค์กรที่มันจะสอดรับกันไปครับผู้นำที่ให้ความสำคัญกับความเสี่ยงเนี่ย ก็จะทำให้องค์คาพยพทั้งหมดขององค์กรเนี่ย ดำเนินกิจกรรมด้วยการเอาความเสี่ยงเป็นเครื่องมือในการตัดสินใจนะครับบทบาทของผู้นำและวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับแล้วก็ผมก็ขออนุญาตไฮไลท์ประเด็นที่2เลยว่าหมดยุคแล้วสำหรับการทำความเสี่ยงที่อาศัยแต่ความคิดเห็นของคนพึ่งพาคนแต่เราต้องทำความเสี่ยงให้ based on data ที่เรามีเราจะบอกว่าประเด็นความยั่งยืนเราวัดจากอะไรเนาะเราวัดจากต้นทุนทางธุรกิจหรือเปล่าเราบอกว่าเป็นเรื่องของไซเบอร์เราวัดจากอะไรครับความเปราะบางของข้อมูลหรือเปล่าทุกอย่างถ้ามัน based on data ได้จะทำให้กระบวนการบริหารความเสี่ยงเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นทุกสิ่งทุกอย่างใน Data point เดียวกัน สุดท้ายนี้ครับผมจะบอกว่าองค์กรที่ให้ความสำคัญกับความเสี่ยงแล้วเจอโอกาสมักจะเป็นองค์กรที่เห็นถึงประเด็นเหล่านี้มากกว่าคนอื่นดังนั้นถ้าเราวิเคราะห์ความเสี่ยงแล้วเรามองถึงโอกาสทางธุรกิจนั่นหมายความว่าเราเคลื่อนไปในทิศทางใหม่ได้เร็วกว่าคู่แข่งของเราแต่สำหรับองค์กรที่เพิกเฉยครับเกี่ยวกับในเรื่องของความเสี่ยงวันหนึ่งความเสี่ยงเหล่านั้นเกิดจะกลายเป็นปัญหาทันทีดังนั้นปัญหาความเสี่ยงและโอกาสขึ้นอยู่กับใครเห็นเร็วเห็นช้าแค่นั้นเองวันนี้ผมขอประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ